สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับฟุกแคร์สมาร์ทคาร์ครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสไตล์กันบ้างครับผมมาดูเป็นแบรนด์รถเก๋งกันต่อครับ คันนี้เป็น Toyota Yaris Ativ ครับผม เครื่องยนต์ พันสองร้อย ตัวสปอร์ตนะครับ ก็คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ มาเปิดราคากันเพียงแค่ สี่แสนกับ เก้าพัน บาทนะครับผม ราคา สี่แสนกับ เก้าพัน บาทนั้น ซื้อเงินสดจบได้เลย ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับ ถ้าต้องการส่วนลดหรือว่าโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็แจ้งกันเข้ามาได้เลย ส่วนซื้อเงินผ่อนก็มีส่วนลดมีโปรโมชั่นตามที่คุณลูกค้าเลือกกันได้เลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันได้เลย สำหรับคันนี้เป็น ยี่สิบ เปลี่ยนโฉมนะครับ ก็จะได้เป็น ไฟตา หก ดวงนะครับผมมาพร้อมกับระบบไฟ daylight แล้วก็คันนี้นะครับผมเขาจะได้ในส่วนของเรื่องชุดแต่งสเกิร์ตนะครับ รอบคันนี่ สวยๆเลยนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ สีสันสวยงาม ครับผมกันชนหน้ายังไม่มีรอยห่างรอยอ้าใดๆนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ ล้อแม็กเดิมศูนย์นะครับผมของ Toyota เลยยาง นะครับยางใหม่ปี ยี่สิบสาม ขนาดยางก็หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า แม็กขอบสิบห้านิ้วนะครับผมแล้วก็นี้ก็เป็นช่วงล่างนะครับพวกรอยกาวตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบนะครับ อ่ารอย mark ตามเบ้าโช้คอะไรต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นรถยนต์เดิมๆหนึ่งคันส่วนกระจกมองข้างนี่จะเป็นสีดำเงานะครับมีไฟเลี้ยวมุมกระจกรุ่นนี้ปุ่มสตาร์ทนะครับผมก็จะมีตัวเปิดล็อกปิดล็อกให้ในตัว นะครับ อ่ะลองดูกันแบบมุมกว้างๆชุดสเกิร์ตหน้าหลังด้านท้ายนะครับมันก็จะดูลับแล้วก็ดู match กันทั้งหมดเลย คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยตรงรุ่น Yaris Ativ นะครับผมแล้วจะมีในส่งเรื่องระบบ สัญญาณการขโมยนะครับ จากทางศูนย์โตโยต้า อ่ะเดี๋ยวแวะดูข้างนี้กันนิดนึง ตรงนี้จะเป็นงานหนังแล้วนะครับผมกระจกไฟฟ้ากุญแจดอกรีโมท สองดอกครบนะครับรหัสกุญแจมีมาให้เรียบร้อย อ่าแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นชุดปุ่มสตาร์ทนะครับระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบกันลื่นไถล ระบบดับรถอัตโนมัติแล้วก็ระบบตัวเตือนออกนอกเลนนั่นเองนะครับ พวงมาลัย multifunction ถุงลมนิรภัยรอบคันเบาะหนังนะครับผม อ่าถุงลมนิรภัยก็มีคู่หน้าเสาคู่หน้าที่เบาะแล้วก็เสาคู่หลังแล้วก็ตรงที่ขาฝั่งคนขับ นะครับส่วนโครงสร้างครับคุณลูกค้า มาเดี๋ยวแกะให้ดูกัน อ่ะ นี่เลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนี่สวยๆเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวระหว่างนี้คุณลูกค้าก็ลองมาดู ชุดเซ็ตด้านหลังนะครับว่าพวกเบาะพวกอะไรมีรอยขาดรอยย่นตรงไหนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้ไปพลางๆเพราะว่าเราก็จะได้ดูภายในไปพร้อมๆกันนะครับผม สวยนะครับคุณลูกค้ารถไม่ค่อยได้ใช้งานหนัก นะครับข้างหลังก็มีช่องชาร์จไฟมีอะไรให้เรียบร้อย อ่า ใหม่นะครับด้านท้าย ด้านท้ายนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่ด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายก็จะมีชุดสเกิร์ตนะครับแล้วก็เป็นตัวตรงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะสปอยเลอร์อ่าเป็นสีดำเงานะครับก็สามารถกดเปิดฝาท้ายที่กุญแจได้นะครับผม รีวิวให้ดูกันเลย ก็กดแช่ไว้ แบบนี้นะครับมันก็จะดังติดแล้วฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นมา แบบนี้นะครับไม่ถึงกับแบบเด้งแรงจนแบบตีหน้าแล้วนะ <laughs> ครับ อ่ามาดูกัน กว้างนะครับผมกว้างพอสมควรมองข้างนอกเหมือนไม่ค่อยกว้างนะแต่พอดูข้างในเนี่ยกว้างชุดเติมลม ชั่วคราวนะครับผมชุดปะยางเบื้องต้นนั่นเองอ่า ก็จะมีส่วนของเรื่องกล้องกล้องถอยหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเป็นโลโก้ Yaris Ativ นั่นเอง อ่ะโอเคครับดูจุดอื่นกันต่อรุ่นนี้จะข้างหน้าน่าจะเป็นดิสเบรกข้างหลังก็คือจะเป็นดัมเบรกอยู่นะครับอ่าจะยังไม่ใช่แบบดิสเบรกสี่ล้อ แล้วก็ส่วนเสาอากาศเนี่ยจะเป็นแบบ fin shark อยู่ด้านบนนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูประตูด้านหลังกัน เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีงานหนังเพิ่มเข้ามานะครับแต่ว่าตะเข็บด้ายน่าจะเป็นสีขาวอยู่ นะครับผมสำหรับด้านหลังด้านหน้าเหมือนกันหมด ก็ถ้าต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลย นะครับอ่ะเดี๋ยวแวะดูแฟนเพจกันนิดนึงว่ารถปี สองพันยี่สิบ หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าดูตามขอบตามซอกประตูด้านนี้ไปพังๆก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดูกันด้านนู้นนะครับ แล้วก็ดูด้วยว่ามีออปชั่นอะไรกันบ้าง ถือว่าโอเคนะครับผมตอบโจทย์สำหรับราคานี้แล้วก็ออปชั่นประมาณนี้นะครับอันนี้สตาร์ทรถแหละ รถเดิมๆหนึ่งคันนั่นเอง อ่ะตอนนี้หลบก่อน อ่ะเดี๋ยวลองเข้ามารับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวไล่ตั้งแต่คอนโซลด้านหน้ามาได้เลย อาจจะเบาเสียงกัน คอนโซลด้านหน้านี่คือร่องรอยนี่แทบไม่มีเลยนะครับคุณลูกค้าอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆตามอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็เช็คระยะ ที่ เค อาร์ สามารถคาให้แล้วเรียบร้อยเช็คระยะหมื่นโลนะครับ ตรงนี้มีถุงลมนิรภัยนี่ มีให้คู่หน้านะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่ร้อย กว่าโลนะครับ เลือกโหมดได้หลายโหมด เนี่ยเลือกโหมดได้เลยนะครับ นี่แบบนี้ อ่า เนี่ยพวกเนี้ยนะครับผม แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเข้าสู่โหมดไหนนะครับ ก็ลอง เลือกดู แล้วก็อันนั้นจะเป็นกล้องศูนย์เดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนั้นคือเป็นกล้องจากศูนย์ป้ายแดงที่ว่าเขาแถมกัน แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวเตือนระยะด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นกระจกแบบระบบออโต้ที่ว่าพวกตัดเลนส์แสงอะไรพวกเนี้ย ต่างๆนะครับ ให้ได้เล่นกันอ่าจอทัชสกรีนเดิมศูนย์นะครับ มีระบบ Android Auto Apple CarPlay พวกนี้นะครับผมก็คือสามารถเชื่อมต่อที่มือถือได้เลยอ่า ยู เอส บี iPod นะครับใช้งานได้ปกติ ระบบแอร์ เป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วนะครับผมสามารถปรับ manual หรือว่าปรับออโต้เองก็ได้เหมือนกันนะครับ ระบบเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับผม แล้วก็ถุงลมนิรภัยเนี่ยจะอยู่ข้างเบาะทั้งสองฝั่งนะครับ ที่อยู่ตรงนี้อ่า อ่ะแล้วก็จะมีกระจกสองหน้าทั้ง สองข้างนะครับ ฝ้าเพดานด้านบนร่องรอยเจิมไม่มีมานะครับร่องรอยเจิมไม่มีมา อ่า นี่นะครับผมไฟติดครบทุกดวงโดยรวมก็ถือว่าผ่านนะครับ บอกก็โอเคยังไม่มีรอยแตกรอยขาดก็อาจจะมีแบบรอยการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับมีเก๊ะ ใส่ ของใส่เอกสารอะไรได้นะครับ ราคานี้ออปชั่นเท่านี้ก็ถือว่าคุ้มนะตอบโจทย์นะครับเรื่องความปลอดภัยก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อพร้อมๆกันได้เลยนะครับ <laughs> ตกบอยู่บนหลังคา อ่ะลองมาชมพร้อมๆกันนะครับ นี่นะบอกว่าจะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี วี บี ที ไอ อี นะครับส่วนระบบเบรก เอ บี เอส เนี่ย จะอยู่หลังแบตเตอรี่ เครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ครับมีรับประกันตามที่บริษัทเรากำหนด และสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่ เค อาร์ Smart Car สำนักงานใหญ่นะครับผมก็จะอยู่เส้นถนนมาลัยแมนครับช่วงกิโลเมตรที่สิบสี่อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับผมส่วนคันนี้ก็จะมีในส่วนของเรื่อง ค่าจัดโอนทะเบียนพรบภาษีก็คือฟรีทุกค่าดำเนินการแล้วก็มีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินแถมให้ฟรีอีกด้วยนะครับผมก็สำหรับท่านที่ ชื่นชอบครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ทุกๆช่องทางของ KR Smart Car ครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาให้รับชมกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ